สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์ค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมานำเสนอสินค้าของหลุดจำนำของมือสองนะคะ ของที่สภาพดีๆ สวยๆ งามๆนะคะ รีวิวจัดเต็มให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้าเนาะ และถ้าเกิดนะคะถ้าลูกค้าสนใจสินค้าชิ้นไหนเป็นพิเศษนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ก็สามารถแคปรูปไว้นะคะ แล้วก็ทักไปที่ ไลน์ของทางร้านได้เลย ถ้าเกิดท่านใดทำไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้พลอยก็จะมาสอนนะคะ ในการทักไลน์ของทางร้านเนาะอ่ะแล้วก็เปิดเข้าที่แอปพลิเคชัน ไลน์นะคะ อันนี้จะเป็น ไลน์เนาะอ่ะเปิดเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ของเราเองนะ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าที่นี้นะคะ ที่เป็นรูปคนแล้วก็มีรูปบวกเนาะ กดเข้าไป อ่ะ มันจะทำการเพิ่มเพื่อนนะคะ ลูกค้าก็กดเข้าที่ค้นหานะคะ กดค้นหาแบบนี้ เป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ ให้เป็นปุ่มสีน้ำเออสีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดอันนี้ใส่ ไอ ดี นะ กดอันนี้นะคะ แอด แอด ตัวนี้นะคะ แอด อ่า แล้วก็ M K G E M แบบนี้นะคะ นี่เป็น ไอ ดี ของทางร้านนะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กดตรงแว่นขยายกดค้นหานะคะ ก็จะขึ้นนี่เป็นไลน์ของทางร้านมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกดแชทได้เลย อ่า มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ให้เลยนะคะ นี่เป็นทางไลน์ของทางร้านเรานั่นเองนะคะ นี่ และถ้าเกิดสนใจจะสั่งซื้อนะคะ สามารถกดตรงสอบถามตรงนี้ได้นะคะ จะขึ้นสอบถามแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยสอบถามกลับมานะคะ หรือถ้าเราจะถามไปเลยเนี่ย ก็กดตรงแป้นแป้นตรงนี้นะคะ เล็กๆ กดตรงนี้ อ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นแป้นให้ให้เราพิมพ์ได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ได้เลย สนใจชิ้นไหนก็สอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะคะอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันได้เลยค่ะ เส้นแรกนะคะ เส้นนี้จะเป็นสร้อยคอทองคำนะคะ ที่ตัวจี้เนี่ยจะเป็นรูปลายผีเสื้อนะคะ ที่ประดับไปด้วยพลอยขาวค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวสร้อยนะคะ จะเป็นสร้อยคอทองคำ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง กรัมนะคะ ความยาวของเส้นนี้คือ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะคะ สร้อยคอสวยๆเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะเส้นนี้นะคะตัวจี้เนี่ยจะติดล็อกแน่นกับตัวสร้อยเลยนะคะ แบบนี้เลย ส่วนเอ่อตัวผีเสื้อนะคะจะประดับไปด้วยพลอยสีขาวนะคะ แบบนี้เล่นไฟวิบวับเลยค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะ มองไกลๆคือเหมือนเพชรเลยนะคะ แบบนี้อ่ะตัวเรือนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวตะขอนะคะ ก็ล็อกแน่นแข็งแรงมีต่อโค้ดชัดเจนนะคะ ของแท้แน่นอนค่ะ ตัวลายสร้อยเนี่ยค่ะเป็นลายโซ่แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็สามารถใส่ออกงานได้นะคะ หรือว่าสวมใส่เนี่ยไปเที่ยวทำงานหรืออะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ ได้ทุกโอกาสเลยก็ว่าง่ายๆค่ะ จี้น่ารักสวยๆแบบนี้มีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ สนใจเนี่ยก็สามารถแคปรูปและทักหาแอดมินสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะ เส้นนี้นะจะเป็นสร้อยคอทองคำเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวจี้เพชรเนี่ยจะเป็นจี้สองชิ้นเลยค่ะคล้องกันไว้อยู่นะคะ น่ารักมากๆเลย ตัวเพชรนะคะจะประดับไปด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่ทั้งหมดค่ะ น้ำหนักเพชรรวมนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัตค่ะ หรือ สี่สิบห้า ตังค์นะคะ ตัวเรือนแล้วก็ตัวสร้อยเนี่ยจะเป็นทองคำแท้ค่ะ ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่จุดสองหนึ่ง กรัมนะคะ ความยาวของเส้นนี้เนี่ยคือ สิบแปด นิ้วค่ะวันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เส้นนี้ตัวเอ่อตัวจี้นะคะจะเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ทั้งหมดเนาะแล้วก็ประดับไปด้วยเพชรนะคะ อย่างห่วงอันแรกเนี่ยจะเป็นประดับเพชรเต็มอันเลยนะคะ ก็คือทั้งหน้าทั้งหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวจี้ด้านเอ่อข้างล่างนะคะ อันนี้จะเป็นรูปผีเอ่อหัวใจแบบนี้นะคะ น่ารักดูเก๋แล้วก็ดูไม่ค่อยซ้ำใครไปแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะ ส่วนตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายไข่ปลาแบบนี้นะคะ ลายเงาตัดไฟสีสองกษัตริย์นะคะ สวยงามมากๆตะขอก็แข็งแรงมีต่อโค้ดของแท้แน่นอนนะคะ เส้นนี้สามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นด้วยนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ จี้สวยๆแบบนี้แล้วก็ได้ทองทองคำได้ทองเพชรเนี่ยในราคาแบบหมื่นต้นๆเอง ลูกค้าสนใจนะคะ ก็รีบแคปรูปค่ะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ เส้นนี้คือสวยหรูและดูแพงแน่นอน เพราะว่าเป็นจี้รูปแบบว่าเป็นตาสัญลักษณ์ของรถเบนซ์นะคะ <laughs> แบบนี้เลย สวยงามมากๆนะคะ ตัวเพชรนะคะจะประดับไปด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง กะรัตหรือ ยี่สิบสอง ตังค่ะ ตัวเรือนนะคะของจี้แล้วก็ตัวสร้อยเนี่ยจะเป็นทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่เจ็ด กรัมค่ะ ความยาวของเส้นนี้นะคะคือ สิบหก นิ้วนะคะ วันนี้ค่ะพลอยขอปล่อยต่อนะคะเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ตัวเพชรนะคะที่ประดับไปด้วยตรงจี้นะคะ ตรงนี้นะเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่เนอะอย่างที่พลอยบอกแล้วก็น้ำเพชรประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด ค่ะ สวยขาวใสเล่นไฟวิงทุกเม็ดเลยนะคะ ส่วนตัวทองนะคะ ทองคำอันนี้นะคะ ตัวสายสร้อยเนี่ยก็จะเป็นลายลูกไข่ปลาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย สวยงามมากๆ ไม่มีตำหนิไม่มีจุดซ่อมด้วยนะคะ แล้วก็ตัวตะขอนะคะ ก็มีต่อโค้ดชัดเจน แล้วก็ตะขอเป็นล็อกแน่นนะคะ เรียกได้ว่าชิ้นนี้สวยคุ้มและดูหรูดูแพงแน่นอนค่ะ ในราคาหมื่นต้นอีกเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะท่านใดสนใจอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นสร้อยคอทองคำแท้นะคะ แล้วก็ประดับไปด้วยเพชรแท้นะคะ สวยงามมากๆ ตัวเพชรนะคะ จะเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ค่ะ แบบนี้เลยเล่นไฟวิ้งวิ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปทรงหัวใจแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตรงขั้วด้วยนะคะ แบบนี้โอ้โหสวยงามแล้วก็เล่นไฟมากๆเลย ส่วนตัวเรือนแล้วก็ตัวสายสร้อยอันนี้นะคะ จะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำแท้ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดของชิ้นนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งห้า กรัมนะคะ ความยาวของเส้นนี้คือ สิบหก นิ้วนะคะ วันนี้ค่ะพลอยขอปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นนี้เรียกได้ว่าสวย แล้วก็ใส่ออกงานใส่ไปทำงาน ใส่ได้ทุกโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ ตัวลายสร้อยนะคะจะเป็นลายสีสองกษัตริย์นะคะ สีทองสลับกับทองคำขาวเป็นลายจุดไข่ปลาแบบนี้เลยนะคะ ตัวตะขอนะคะจะเป็นสีทองคำขาวแบบนี้มีต่อโค้ดชัดเจน แล้วก็ตะขอล็อกแน่นนะคะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีจุดซ่อมนะคะ แบบนี้เลย ตัวด้านหลังก็ตัวเรือนทองนะคะ สวยงามห่วงใหญ่แข็งแรงค่ะ เส้นนี้นะคะมีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ ราคาแบบสุดคุ้มแน่นอนค่ะ แบบนี้เลยอ่ะท่านใดชอบนะคะ อยากดูเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดก็สามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ เส้นนี้คือน่ารักมากแล้วก็ดูสวยเก๋ทันสมัยนะคะ เส้นนี้นะจะเป็นรูปเอ่อเป็นรูปหัวใจเอ่อเป็นรูปกุญแจนะคะ แบบนี้ประดับไปด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่ค่ะ เพชรนะคะน้ำหนักรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า กะรัตนะคะเหลือ ยี่สิบห้า ตังค์ค่ะ ตัวเรือนทองคำทั้งหมดนะคะ ตัวเรือนทองคำของตัวจี้นะคะ จะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวสร้อยนะคะสร้อยอันนี้จะเป็นทองคำ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือได้ทองทั้งสองชนิดแบบนี้เลยค่ะ น้ำหนักทั้งหมดนะคะของทั้งเส้นนี้อยู่ที่ สี่จุดสามแปด กรัมค่ะ ความยาวของเส้นนี้คือ สิบเก้า นิ้วนะคะ วันนี้นะคะพลอยขอเนี่ยปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะอ่าตัวจี้นะคะคือสวยมากๆอย่างที่พลอยบอกนะคะ ก็จะเป็นประดับไปด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่แบบนี้เลย น้ำเพชรประมาณ เก้าสิบแปด นะคะ เก้าเจ็ดเก้าแปดเล่นไฟวิงวิงแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ดูเก๋มากๆ ส่วนตัวลายสร้อยนะคะจะเป็นลายเลสแบบนี้นะคะ ลายเลสแบนนะ ตัวเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ อ่า เป็นทองคำ ห้าสิบแป จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีจุดซ่อมนะคะ แล้วก็ตัวตะขอก็มีต่อโค้ดชัดเจนนะคะ แล้วก็ล็อกแน่นแข็งแรงใส่ออกงานใส่ทำงานใส่ได้ทุกโอกาสซื้อให้เป็นของขวัญในวันโอกาสพิเศษก็ได้นะคะ แบบนี้ท่านใดชอบสนใจนะคะ จะดูรูปภาพเพิ่มเติม ก็สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ชิ้นนี้ก็สวยน่ารักแล้วก็ดูเรียบหรูดูแพงเช่นเดียวกันค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็นตัวจี้นะคะที่คล้องกันไว้แบบนี้แล้วก็ติดกับตัวสร้อยนะคะล่ะตัวแบบนี้เลยประดับไปด้วยเพชรเทเกสรสมัยใหม่ตรงด้านหน้าฝั่งนี้นะคะ ฝั่งเดียวนะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง กะรัตหรือ ยี่สิบเอ็ด ตังค์นะคะ เพชรทั้งหมด เจ็ด เม็ดค่ะ ตัวเรือนทองคำนะคะ ตัวเรือนทองแล้วก็สายสร้อยอันนี้เป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทองคำแท้ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ หกจุดเก้า กรัมค่ะ ความยาวของเส้นนี้นะคะ คือ สิบหก นิ้ว วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลย สวยงามมากๆนะคะ มีความหมายดีด้วยนะ ก็คือเหมือนแบบว่าคล้องใจกันไว้นะ แบบนี้อ่ะซื้อมาเป็นตัวแทนนะ สื่อความรักของเราทั้งคู่ก็ได้นะคะ แบบนี้อ่ะ แล้วก็ตัวสายสร้อยนะคะ จะเป็นลายโซ่แบบนี้แข็งแรงนะคะ ไม่มีจุดซ่อมเช่นเดียวกันค่ะ นี่ตัวตะขอนะคะ ก็จะคล้องกันไว้แบบนี้เลย นี่เพชรที่ประดับอยู่นะคะ จะเป็นน้ำเพชรระดับประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด ค่ะ สวยค่ะ ใส่เล่นไฟวิงแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวตะขอก็จะเป็นตะขอล็อกแน่นแข็งแรงแบบนี้ อันนี้คือดูทันสมัยนะคะ ดูแบบว่าเอ่อตามห้างได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นลายที่แบบว่าคนกำลังฮิตกันนะคะ ไม่ได้แบบหลุดมาแบบนานๆหลุดมาทีอะไรอย่างนี้เนาะท่านใดชอบนะคะ สนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือสอบถามรายละเอียดก็สามารถแคปรูปนี้นะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ เส้นถัดมานะคะ เส้นนี้จะเป็นจี้กังหันนะคะ ถ้าเรารู้จักกันดีก็คือจี้กังหันแซ่กงมิวนะคะ จากฮ่องกงนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นกังหันสี่ใบพัดแบบนี้นะคะ แต่ละใบพัดเนี่ยก็จะความหมายแตกต่างกันนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของว่าการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความมั่งมีอายุยืนด้วยนะคะ แบบนี้เลยอ่ะตัวเพชรนะคะ ประดับเป็นเพชรเม็ดเดี่ยวเม็ดกลางนะคะ ตรงกลางนะเพชรอยู่ที่หนักอยู่ที่เพชรนะคะ หนักอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กะรัตหรือสิบตังค์ค่ะตัวเรือนทองคำแล้วก็สร้อยคอทองคำเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทองคำแท้หนักเลยนะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ห้า กรัมค่ะ ความยาวคือ สิบแปด นิ้ว วันนี้นะคะพลอยขอส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียงนะคะ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เส้นนี้ได้ทั้งความหมายดีได้ทั้งเพชรได้ทั้งทองนะคะ โอ้โห คุ้มแน่นอน ตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายสีสองกษัตริย์นะคะ ไข่ปลาขีดแบบนี้นะคะ เล่นไฟตัดเงาสวยงามค่ะ ส่วนตัวเพชรนะคะ เพชรน้ำประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด สวยขาวใสเล่นไฟวิงแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวเรือนทองคำที่เป็นตัวจี้กังหันเนี่ยก็เอ่อตัวทองหนาเลยนะคะ แข็งแรงเลยไม่มีตำหนิด้วยนะคะ ตอขอก็แข็งแรงค่ะหนามีต่อโค้ดชัดเจนแล้วก็เป็นของแท้แน่นอนอ่ะเส้นนี้พร้อมส่งนะคะ ใส่แล้วก็จะเฮงกระปังแน่นอนค่ะ ใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดก็สามารถแคปรูปนะคะทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ถัดมานะคะชิ้นนี้เป็นสร้อยแบบว่าสังวานนะคะ เป็นจี้แบบสังวานแบบนี้เลยนะคะ จะกึ่งกึ่งนิดนึงเนาะอ่ะส่วนตัวไพลินนะคะ จะประดับไปด้วยไพลินสามเม็ดนะคะ แล้วก็มีเพชรกุหลาบล้อมรอบนะคะ สวยงามมากๆเลย ตัวสร้อยนะคะ ตัวเรือนนะคะ เป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทองคำแท้นะคะ ชิ้นนี้พลอยบอกน้ำหนักรวมเลยนะคะ น้ำหนักอยู่ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า กรัมนะคะ ความยาวของเส้นนี้คือ สิบหก นิ้วใส่ออกงานได้แน่นอน วันนี้นะคะ ใครรับใครชอบนะคะ เอาไปใส่ออกงานพลอยขอเสนอราคาเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ นี่แบบนี้พลอยไล่ไปทีละจุดนะคะ ตัวทับทิมตัวไพลินนะคะ จะเป็นไพลินนะคะ เจรไนหน้าเม็ดแบบนี้ทั้งหมดสามเม็ดฝังเป็นแบบหนามเตยสีด้านนะคะ เม็ดไพลินจะเป็นสีน้ำเงินครามนะคะ สีน้ำเงินเข้มๆแบบน้ำทะเลเลยนะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ล้อมด้วยเพชรกุหลาบนะคะ ทั้งหมดค่ะ เพชรกุหลาบคืออะไร เพชรกุหลาบก็คือเพชรแท้แต่เป็นเหลี่ยมเก่านะคะ เพชรปัจจุบันสมัยนี้จะเป็นเพชรเหลี่ยมใหม่นะคะ สมัยใหม่ แต่ถามว่าเป็นเพชรแท้ไหมมีราคาไหมมีราคานะคะ แล้วก็เป็นเพชรแท้แน่นอนค่ะ อ่าแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเรือนนะคะ ตัวเรือนทองคำอย่างที่บอกเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำแท้นะคะ ตัวลายสร้อยก็จะเป็นลายเลสแบนแบบนี้นะ เป็นลายที่แข็งแรงนะคะ ทองตันนะคะ ไม่เอ่อไม่หลุดง่ายไม่ขาดง่ายแน่นอนค่ะ ส่วนตัวตะขอนะคะ ก็จะเป็นตะขอล็อกแบบนี้ เส้นนี้คือสวยงามใส่ออกงานได้แน่นอน ดูไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ใส่ใหญ่ๆเกินไปก็อาจจะดูแบบว่าอืมมันไม่รู้จะใส่ไปไหนนะคะอ่ะก็ใส่เล็กๆใส่ได้ทุกโอกาสเหมือนกัน วันนี้นะคะ ใครชอบใครรับจะดูรูปเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดก็แคปรูปไว้แล้วก็ทักหาแอดมินตามไลน์แอดด้านบนได้เลยค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เส้นนี้คือสวยมากๆ แล้วก็จะประดับไปด้วยเพชรแท้เกสรสมัยใหม่ทั้งหมดนะคะ ลายแบบของสร้อยเนี่ยจะเป็นแบบสังวาลนะคะ แบบนี้เลย เพชรที่ประดับนะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สองกะรัตหนึ่งตังนะคะ สองกะรัตสิบตังนะคะ โอ้โห แบบสองกะรัตเลยนะ เพชรทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด เม็ดค่ะ ส่วนตัวเรือนทองนะคะ ตัวเรือนทองที่ฝังเพชรแล้วก็ตัวสร้อยนะคะ จะเป็นทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โอ้โห คุ้มมากๆแน่นอนค่ะ ชิ้นนี้ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า กรัมค่ะ ความยาวของเส้นนี้คือ สิบหกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ วันนี้ค่ะพลอยขอปล่อยต่อนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปเพียง แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เส้นนี้คือใส่ออกงานได้แน่นอนนะคะ เพชรที่ประดับนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ กว่าเม็ดเนี่ย เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่น้ำประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด สวยขาวใสเล่นไฟวิงแน่นอน ตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ เพชรคือไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ ฝังแบบหนามเตยแบบนี้ โอ้โห เล่นไฟวิงทุกเม็ดเลยค่ะ ส่วนตัวเรือนนะคะ ตัวเรือนทองก็ไม่มีตำหนินะคะ แข็งแรงค่ะ ส่วนเอ่อลายสร้อยนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะ เป็นลายที่แบบเหมือนถักเชือกนะคะ ลายแข็งแรงไม่ขาดง่ายแน่นอนค่ะ คือใส่ออกงานได้แน่นอน สวยมากเลยชิ้นนี้ของจริงคือตาแตกนะคะ ตัวล็อกนี่ตะขอสองชั้นนะคะ ล็อกแน่นแข็งแรงนะคะ แบบนี้เลย โอ้โห เรียกได้ว่าซื้อเก็บไว้เป็นให้ลูกให้หลานเป็นทรัพย์สมบัติก็ได้ทองขึ้นทุกปีนะคะ อย่างที่บอกที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ทองขึ้นนะคะ อย่างคุณหมอปลายนะคะ ที่เขาเป็นสื่อวิญญาณเขายังบอกเลยว่าช่วงนี้ให้เก็บทองกันเยอะๆนะคะ เก็บทองเก็บเพชรเนอะเพราะว่าพวกเนี้ยมันเป็นอัญมณีนะคะ ที่สามารถใช้แทนหนี้สินได้นะคะชำระหนี้สินได้ทั่วโลกนะคะ ไม่ต้องไปแลกตั๋วเงินหรืออะไรแบบนี้เนาะอ่ะเห็นไหมคะซื้อทองซื้อเพชรเก็บกันนะคะ ช่วงนี้อ่ะเส้นนี้นะคะ ใครชอบใครรับจะดูรูปเพิ่มเติมก็สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ แอท เอ็ม เค จี อี เอ็ม ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ